นี่นะครับผมหน้าตาวัตถุดิบหน้าตาวัตถุดิบครับพี่น้อง กะเพราครับไข่2ฟองครับผม2ดาวของเฮา ก็จะเป็น ไก่ครับเนื้ออกสับครับ เนื้ออกไก่สับ แล้วก็พริกกระเทียมครับตามเรียบร้อยเลยครับ จานถ้วยข้าวจานข้าวของเรานะครับผมไปพี่น้องไปทำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับผม นี่พามาเบิ่ง เมนูง่ายๆ ทำเองกินได้อยู่บ้านครับ อาหารตามสั่งแต่นี่อาหารตามใจแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ ไก่ เนื้อไก่ที่ผมสับไปเรียบร้อยแล้วครับเป็นเนื้ออกไก่นะครับ นี่ก็ตำเรียบร้อยครับ ง่ายๆครับพริกกระเทียมครับผมตำเข้าไป ดาวครับไข่2ฟองยังไม่ดาว แล้วก็มีกะเพราครับพี่น้อง แล้วก็มีแตงครับแล้วก็ ข้าวของเรานะครับอ่ะ เป็นเมนูของแซมวันดีๆครับ เป็น กระเพราไข่2ดาวครับผมกระเพราไก่ไข่2ดาวไปครับผมพี่น้องเทำยังไงไปกินด้วยกันครับแจ๋ว นี่ครับผมพี่น้อง ทำง่ายๆครับพี่น้องใส่ น้ำมันลงไปครับ ให้เดือดพอประมาณนะครับแล้วก็ตามไปด้วยนี่ครับผมพริกกระเทียมที่ตำเลยนะครับใส่ลงไปครับพี่น้อง ผัดให้ออกกลิ่นหอมนิดๆนะครับน้ำมันนี่จะใส่หลายนะครับผมจะผัดแบบแห้งๆคลุกคลิกให้พี่น้องเบิ่งครับ เริ่มมีกลิ่นหอมออกมาเรียบร้อยครับผมพี่น้อง แล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับผมเนื้อไก่ครับ ที่เราสับเรียบร้อยเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปแล้วผัดครับพี่น้อง เนื้อไก่สุกแล้วครับ เนื้อไก่เริ่มสุก <coughs> สุดยอดพี่น้อง จามเลย เนื้อไก่เริ่มสุกอะ ปรุงรสครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตาเริ่มปรุงรสเลยครับผงนัวออกมาแล้วใส่ลงไปครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ ใส่ผงนัวแล้วก็น้ำตาลครับประมาณสักซ้อนหนึ่งครับใส่ลงไปครับพี่น้อง แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวครับ ประมาณหนึ่งแต่จะมากครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมันหอยนะครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ กะเพราไก่สไตล์แซ่บของมันดีแล้วก็ซีอิ๊วดำลงหน่อยๆนะครับนี่ครับซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหยอดไปหน่อยๆครับ ซีอิ๊วหวานประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้มันแห้งๆเล็กน้อยแล้วก็เติมใบกะเพรา เริ่มแห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้วรสชาติก็ได้แล้วเติมใบกะเพราครับ ใบกะเพราที่เราเด็ดเตรียมมาเติมลงไปครับพี่น้องใส่ลงไปครับ เป็นหลังเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าตาผัดกะเพราไก่ ของแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ จะเป็นโปะไข่ดาวด้วยกันนะครับผมพี่น้องไปจัดจานน้ำกันครับแจ๋วพี่น้องหน้าตา กระเพราไก่ของแซมพ่อบ้านอินดี้ ลงจานไปครับโปะเข่าไปเลยนะครับพี่น้อง นี่สำหรับเมนูหนึ่งท่านนะครับ ให้ก็กะเพราทานดีครับพี่น้องเป็นไงสีสัน จัดจานโปะทั้งเข่า มา เดี๋ยวจะไข่ดาวว่างข้างบนนะครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องไข่ดาวคู่ไข่2ดาวแล้วครับผม ไข่ดาวคู่ครับพี่น้องอันนี้เป็นแบบสุกนะครับอีกฟองหนึ่งเป็นแบบนี่ฮะ เป็นแบบ มีเดียมนะครับไม่สุกนะครับพี่น้อง ไปครับผมไปกินข้าวแซ่บๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกคนของแซมพ่อบ้านอินดี้ครับผมมื้อนี้ก็ มีเมนูว่า นำเสนอพี่น้อง คือเก่าครับ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับ กะเพราไก่ไข่2ดาวครับพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวแซ่บกันครับ ส้อมพร้อม ส้อมพร้อมแซมพร้อม ช้อนพร้อมไปครับผม นี่ครับไข่2ดาวนะครับ ดาวนี้ กึ่งสุกกึ่งดิบครับแต่ดาวนี้แบบสุกๆครับเห็นบ่มันจะมี2ฟองน้ำกันครับ หน้าตากะเพราครับพี่น้อง หลายๆเยอะๆไปพี่น้อง จัดกะเพรากันครับมาเนี่ยเมนูยังไงเฮ็ดเองคือเก่าครับ สไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ นี่บักแตงกับแกมนี่ หาเพื่อเวลาเผ็ด เดี๋ยวบอกไปน้ำกินไปน้ำครับพี่น้อง เครื่องบินไหม้เหรอครับ แกนทั้งเทิง ไก่นี่ผมมาซื้อเนื้อไก่มาจากโลตัส นะครับแล้วมาสับเองครับ สับไก่เตรียมไว้ให้พร้อม ตำพริกกระเทียมให้พร้อม แค่นั้นนะครับลงผัดเลยครับ ทุกอย่างแต้มพอนี่ดีเห็นนะครับ ง่ายๆครับผม ง่ายๆแต่อร่อยครับ แจ๋ว เมื่อก่อนผม กิน ผัดหมี่โคราชนะครับ เมื่อก่อน สัตว์ไปคำใหญ่ๆครับพี่น้อง เฮ็ดกินเอง ดึกใส่ หลายๆด้วยครับ กะเพราล้วนๆไก่ล้วนๆ นะครับพี่น้อง ไม่แซ่บเหมือนกันครับแซ่บไว้ดีๆครับเครื่องบินมาอีกแล้วคุณ เครื่องบิน ให้พี่น้องโอ้เผ็ดด้วยกันนะครับกะเพรานี่อะไร ใส่ไปกล้องหน่อย คลุกเข้ากันพี่น้อง คลุกให้เข้ากัน นำครับ น้ำ เหงื่อไหลไข่ย่อยครับผมไปกินแตกเลยครับพี่น้อง ไม่เลยครับเครื่องบินคุณครับ จวดจวดทั้งฝาก ได้ยินเสียงบ่ครับพี่น้อง เอาถ้วยใหญ่นึง ทำกินเองก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยแจ๋ว แข็งไปครับ จัดบัดเด็ด ฝีมือผมนี่ไม่เคยตกครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนๆ เฮ็ดออกมาเนี่ย ดูดีอร่อยแซ่บแบบสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้จัดไปครับ กลมกล่อมอูมามิ
Wow.
ไม่เหลือแล้วครับจานนี้มันเนี่ย หิวข้าวครับมันเนี่ย ล่องลดน้ำหนักนะครับ กินแค่สองมื้อกินมื้อเช้ากับมื้อแลงก่อนค่ำนะครับ มาครับพี่น้อง มาแซ่บกับกระเพราไข่ดาวกับแซ่บวันดีครับ มาอร่อยด้วยกันนะครับ จัดข้าวไปเงี้ยให้พี่น้องเบิ้งครับ สุดยอด เจ๋วจริงเลยกินน้ำก่อนครับพี่น้องไม่ไหว โอ้เผ็ดครับใส่พริกไหล กะเพราไหลผม เดี๋ยวทำเนี่ยครับพี่น้อง บาย กำลังดี <coughs> ถ้าเกิด ถูกใจ คลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์ครับผม กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ครับ กดไปเลยครับมีปุ่มใดกดเข้าไปครับ จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของแซมพ่อบ้านอินดี้แล้วก็เอาไปเฮ็ดนำครับเอาไปทำตาม เอาไปเฮ็ดกินได้ง่ายๆครับไม่ยากเมนูแบบนี้ ขณะผมเป็นพ่อบ้านยังทำกินเองและอร่อยเลย แจ๋ว ซีซั่นนี้เฮ็ด เป็นพวกเมนูกะเพราเมนูยังไงอาหารจานเดียว สู่ท่านผู้ชมสู่พี่น้องป้องปายสุขุส่วนเบิ่งนะครับ เป็นเมนูเฮ็ดเองง่ายๆอยู่บ้าน คล้ายๆกันครับอยู่ร้านอาหาร ทั่วไป แต่ทำกินเองที่บ้านตามสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ครับผมพี่น้อง มาอีกแล้วเครื่องบิน โอ้ ยินเสียงไหมครับพี่น้อง จะมือไหนมันจะตกที่หัวผมอยู่ สำหรับคลิปนี้กะ ก่อนลากันไปมื้อนี้ ขอบอกว่า เบิ่งแล้ว กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ ให้แซมพ่อบ้านอินดี้แน่นะครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า EP หน้าว่าผมจะเฮ็ดเมนูหยังสู่กินสู่เบิ่ง กดติดตามกด Subscribe ครับพี่น้องไปแจ๋วครับ บ๊ายบาย